สอนลูกทั้งสี่รู้จักคุณค่าของเงิน พลอยชิดจันทร์แจงหลังถูกมองบังคับลูกถ่ายติ๊กต็อกแลกเงิน พลอยชิดจันทร์แจงชัดหลังมีข่าวคอมเมนต์บังคับลูกถ่ายติ๊กต็อกแลกเงินสองร้อย หลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้พลอยชิดจันทร์ได้ออกมาเผยวิดีโอสอนให้ลูกทั้งสี่คนรู้จักคุณค่าของเงินด้วยการให้ลูกๆถ่ายติ๊กต็อกซึ่งจะได้รับค่าตอบแทนวิดีโอละสองร้อยบาท ซึ่งก็มีบางส่วนที่ชื่นชมวิธีการสอนลูกของคุณแม่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางส่วนเห็นต่างออกไปพร้อมมองว่าเป็นการบังคับให้ลูกทำงานมากเกินไปหรือเปล่า จนกลายเป็นประเด็นดราม่าในเวลาต่อมา โดยล่าสุดสาวพลอยก็ได้ออกมาโพสต์เคลียร์ประเด็นต่างๆ ผ่านทางช่องมัมมี่ชิดจันทร์ โดยสาวพลอยก็ได้เผยว่า หลังจากที่ได้ลงวิดีโอสอนลูกให้รู้จักคุณค่าของเงินไปไม่นานมานี้ ซึ่งตนก็ได้เห็นข่าวและเห็นกระแสในโลกออนไลน์แล้ว ซึ่งระหว่างที่สาวพลอยกำลังเคลียร์ประเด็นต่างๆอยู่นั้น น้องชิลลี่ก็เข้ากล้องมาพอดี ซึ่งสาวพลอยก็ได้ถามน้องชิลลี่ตอนนั้นเลยว่าเป็นการบังคับเกินไปหรือเปล่า ซึ่งน้องชิลลี่ก็ตอบว่าไม่เลย และก็ไม่รู้สึกเหนื่อยด้วย โดยสาวพลอยก็ได้เผยต่ออีกว่า ตนมองว่าการให้ลูกทำธุรกิจแบบนี้ดีกว่าปล่อยให้ลูกนอนเล่นเฉยๆ แถมช่วงนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน จึงหาอะไรทำจะได้ไม่ว่าง ซึ่งตนกับสามีก็มีความคิดตรงกันว่าอยากสอนลูกให้รู้จักคุณค่าของเงิน ซึ่งสาวพลอยก็ยอมรับตนอยากให้ลูกขยันดีกว่าอยู่บ้านดูโทรทัศน์เล่นเกมเฉยๆนอกจากเรียนแล้วก็อยากให้ลูกรู้จักทำงานหาเงิน มีความขยัน และนี่คือสิ่งที่ตนและสามีอยากให้ลูกได้ฝึกฝนตรงนี้ ถ้าลูกๆได้ฝึกทำงานตั้งแต่เล็กๆ โตขึ้นจะได้ไม่กลัวความลำบาก โดยสาวพลอยก็ได้เผยอีกว่า ตนแคร์ทุกคน แคร์ทุกความคิดเห็น ตนอ่านความคิดเห็นของชาวเน็ตเยอะมาก และสำหรับเรื่องที่มีชาวเน็ตเป็นห่วงว่าเด็กอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี และมาเล่น ติ๊กต็อก ผิดหรือไม่ สาวพลอยก็ได้เผยว่าได้ปรึกษากับทาง ติ๊กต็อก แล้วเพราะวิดีโอที่ลูกๆถ่ายทำอยู่ในความดูแลและความควบคุมของผู้ใหญ่ทั้งหมด ไม่ได้ปล่อยให้เด็กๆไปถ่ายทำกันเอง